ครับ เรียนผู้อำนวยการผู้บริหารแล้วก็เจ้าที่สปชเขต 3 นครสวรรค์นะครับแล้วก็ เรียนผู้บริหารแล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยงานสาธารณสุขแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับผมไพมณีชายคำนะครับชื่อเล่นชายน้อยนะครับเป็นผู้รับผิดชอบ กองทุน Long Term Care นะครับทีนี้ก็มาพูดถึงกองทุน Long Term Care นะครับ มาพูดถึงหลักคิดของ LTC ประเทศไทยว่าทำไมเราถึงต้องดำเนินงาน Long Term Care นะครับอันดับแรกก็คือไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับเพื่อจะให้ผู้ ให้บริการทั้งอปท.และก็หน่วยบริการนะครับก็ดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงนะครับทั้งผู้ป่วยติดบ้านและก็ผู้ป่วยติดเตียงนะครับแล้วก็แบ่งเบาภาระคนในครอบครัวนะครับเนื่องจากว่า บางครอบครัวเนี่ยมีฐานะค่อนข้างจะ ยากจนนะครับก็คือไม่มีเงินที่จะซื้ออุปกรณ์ที่จะไปดูแลอย่างเช่นซื้อผ้าอ้อมเนี่ยครับก็จะไม่มีทุนที่จะซื้อเองก็เลยต้องใช้ กองทุน LTC ในการจัดซื้อผ้าอ้อมหรืออุปกรณ์อื่นๆที่ไปดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงได้นะครับ นี้ให้ดูเงินคงเหลือของปีงบ66นะครับของปีงบ66เนี่ยนะครับ มีกองทุนที่ของบมานะครับก็คือ47ล้านนะครับแต่ว่ามีบางกองทุนของบมาแล้วไม่ได้ดำเนินงานนะครับทำให้เงินค้างในบัญชีอยู่ที่47ล้านในเขต3นครสวรรค์นะครับแล้วก็ของปีงบ6ก็มีของ กองทุนที่ของงบเพิ่มอยู่48ล้านนะครับรวมเป็น96ล้านแล้วก็มีการเบิกจ่ายงบไป70ล้านนะครับตอนนี้มีเงินคงเหลืออยู่25ล้านนะครับที่ยังเหลืออยู่ในบัญชีแต่ละกองทุนนะครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เหลืออยู่ที่ 26.67% นะครับ ถ้ามาพูดถึงเงินคงเหลือนะครับของปีงบ66อันนี้ ให้เห็นภาพเงินคงเหลือระดับประเทศนะครับถ้าระดับประเทศเนี่ยเงินคงเหลือ ตามที่ส่วนกลางกำหนดเนี่ยว่าต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ40%นะครับถ้าเงินคงเหลือของเขต3จะเหลือเท่ากับ26.67% ก็ถือว่าน้อยกว่าเป้าหมายของส่วนกลางกำหนดนะครับผลงานก็อยู่ที่อันดับที่5นะครับเมื่อเทียบของระดับประเทศนะครับแต่ถ้าเป็นของเขต3นะครับก็จะแยกรายจังหวัดให้ดูนะครับว่าของกำแพงเพชรก็มีเงินคงเหลือน้อยที่สุดนะครับ 20.34 นะครับ พิจิตร 21.59 นะครับนครสวรรค์ 29 นะครับอันดับ4ก็เป็นชัยนาท 31.76 แล้วก็อุทัย 33.14 รวมแล้วเงินคงเหลือของเขต3อยู่ที่ 26.67% นะครับ ส่วนผู้สูงอายุนะครับที่มีภาวะพึ่งพิงเข้าถึงบริการนะครับ ถ้าระดับประเทศนะครับของเขต 3 เราก็ถือว่าสูงกว่าเป้าหมายนะครับ เนื่องจากว่าส่วนกลางในกำหนดที่ผู้สูงอายุต้องได้รับบริการในกองทุน Long Term Care นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ58%นะครับ ของเขต 2 เราก็อยู่ของเขต 3 เราอยู่ลำดับที่ 2 นะครับ รองจากเขต 2 พิษณุโลกนะครับ ก็คือของพิษณุโลกจะผู้สูงอายุเข้าถึงบริการ 85.33% นะครับ ส่วนของเขต 3 เราอันดับ 2 ก็คือ 80.22% นะครับเหลืออีกประมาณ 20% ก็จะอยู่ในกองทุนที่ยังไม่ดำเนินงานนะครับ ของปีงบ 65 65 66 ที่ยังไม่ดำเนินงานเนี่ย มีอยู่ 78 กองทุนนะครับ ทั้ง 5 จังหวัดที่ยังไม่ดำเนินงานนะครับ ก็ทำให้มีผู้สูงอายุที่ยังไม่เข้าถึงบริการประมาณ 20% แล้วก็แยกเป็นรายจังหวัดนะครับ ของกำแพงเพชรก็ผู้สูงอายุเข้าถึงอยู่ 69.54 นะครับชัยนาทผู้สูงอายุ 77.08 นครสวรรค์ 84.52 ครับพิจิตร 83.14 อุทัย 82.77 นะครับ อันนี้ให้เห็น การดำเนินงานในปีงบ 66 นะครับ อันนี้องค์ประกอบของระบบ LTC นะครับ ก็คือจะมีอยู่ทั้งหมด 6 องค์ประกอบนะครับ ก็คือต้องมีผู้จัดการดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง หรือที่เรียกว่า CM นะครับ อันดับ 2 ก็คือต้องมีผู้ช่วยเหลือดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงนะครับ หรือ CG นะครับ อันดับ 3 ก็ต้องมีแผนการดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง หรือที่เรียกว่า Care Plan นะครับ อันดับที่ 4 ก็ต้องมีอปทนะครับ อปทก็จะมีทั้งอบตและเทศบาลเพื่อรับงบประมาณจากสปชครับ อันดับที่ 5 ต้องมีคณะอนุ LTC เพื่อพิจารณาโครงการนะครับผู้ที่อนุมัติโครงการ LTC จะต้องเป็นคณะอนุกรรมการ LTC นะครับ ไม่ใช่คณะกรรมการกองทุนตำบลนะครับ อันนี้เราจะแยกออกมาจากคณะกรรมการกองทุนตำบลต้องให้คณะอนุ LTC เป็นผู้พิจารณาโครงการนะครับ อันดับที่ 6 ต้องมีหน่วยจัดบริการนะครับ หน่วยจัดบริการก็จะมีทั้งโรงพยาบาลนะครับรพสตสถานพยาบาล หรือศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ หรือเรียกศูนย์อื่นก็ได้แล้วแต่พื้นที่จะ จัดตั้งขึ้นมานะครับ ส่วนกลุ่มเป้าหมายการดำเนินงาน LTC นะครับของปีงบ 67 เนี่ยก็ดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงทุกกลุ่มวัยนะครับ ไม่ได้ดูแลเฉพาะผู้สูงอายุอย่างเดียวนะครับ อายุ 60 ปีขึ้นไป แต่เราดูทุกกลุ่มนะครับ อย่างเช่นเด็กหรือวัยรุ่นนะครับ ที่มีภาวะพึ่งพิงก็อยู่ในโครงการ Long Term Care ได้นะครับ โดยที่ผู้มีภาวะพึ่งพิงนะครับ CM ประเมินแล้วว่า ADL ต้องอยู่ระหว่าง 0 ถึง 11 นะครับ แล้วก็ ให้บริการกับประชากรทุกสิทธิ์นะครับ เนื่องจากว่าของปีงบ 66 จะมีปัญหาเรื่องการดูแลนะเฉพาะสิทธิ์ UC นะครับ แต่ถ้าปีงบ 67 ได้ทุกสิทธิ์แล้วนะครับ ส่วนแนวทางการเบิกจ่ายค่าจ้างเหมา CG นะครับ อันนี้ประกาศกระทรวงสาธารณสุขของปี 60 นะครับ โดยที่ระบุไว้นะครับว่ากรณีหน่วยจัดบริการนะครับ สังกัดกระทรวงนะครับ การจ่ายค่าตอบแทนนะครับ ก็จะดูที่ CG 1 คนดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงนะครับ 1-4 คนจะได้รับค่าจ้างเหมาบุคคลเดือนละไม่เกิน 600 บาทนะครับ แต่ถ้า CG 1 คนดูแลผู้สูงอายุ 5 คนขึ้นไปหรือ 5-10 คนนะครับ จะได้รับค่าจ้างเหมาบุคคลเดือนละไม่เกิน 1,500 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีหน่วยจัดบริการผ่านศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุนะครับ อันนี้ก็สามารถใช้ระเบียบการจ้างเหมาบริการ CG ของศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุได้นะครับ โดยบางที่ก็จะจ้างเป็น รายชั่วโมง ชั่วโมงละเท่าไหร่ขึ้นอยู่ที่ระเบียบศูนย์นั้นๆนะครับ อันดับที่3นะครับจะเป็นกรณีรพสตถ่ายโอนเป็นหน่วยจัดบริการนะครับ ถึงแม้จะถ่ายโอนแล้วก็ยังเป็นหน่วยจัดบริการได้นะครับ ก็รับงบเข้าเงินบำรุงของหน่วยงาน แล้วก็จ่ายงบประมาณตามระเบียบเงินบำรุงนะครับ ส่วนค่าจ้างค่าแรง CG นะครับ อันนี้อาจจะทำเบิกจ่ายในลักษณะจ้างเหมา โดยใช้ระเบียบเงินบำรุงของอปทหรืออบจนะครับ แต่ละจังหวัดที่มีรพสตถ่ายโอน อาจจะต้องสอบถามระเบียบการเบิกจ่ายไปที่อบจนะครับ เพราะว่ามีอบจบางแห่งนะครับ ก็ยังไม่ได้แจ้งไปที่รพสตถ่ายโอน ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีการเบิกจ่ายอย่างไร ก็ยังไม่ทำโครงการ LTC เข้ามานะครับ แต่บางที่ก็ แจ้งไปแล้วนะครับ อาจจะยึดระเบียบของกระทรวง อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่อบจแต่ละจังหวัดนะครับ อันนี้ขั้นตอนการดำเนินงาน LTC นะครับของปีงบ67นะครับ วันนี้ก็จะชี้แจงของหน่วยจัดบริการนะครับ เพราะว่าเริ่มต้นเนี่ยจะเริ่มต้นที่หน่วยจัดบริการนะครับ ก็คือต้องไปสำรวจหรือคัดกรองผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงในพื้นที่ก่อนนะครับ ว่ามีผู้มีภาวะพึ่งพิงนะครับ ทั้งรายเก่ารายใหม่ในพื้นที่เนี่ย ADL ไม่เกิน 11 มีจำนวนกี่คนนะครับ แล้วก็มาบันทึกในโปรแกรม LTC ของสปสช.นะครับ เมื่อบันทึกในโปรแกรม LTC สปสช.แล้วค่อยไปซิงค์ข้อมูลของโปรแกรม 3C ของกรมอนามัย โดยจะมีข้อมูล ขึ้นมานะครับ ว่าข้อมูลจากสปสช.นะครับ แล้วค่อยไปจัดทำ care plan นะครับ ก็จะมีบางที่ไปบันทึกลงทะเบียนเองที่โปรแกรม 3C แล้วแจ้งว่าโปรแกรม LTC สปสช.ไม่มีข้อมูล อันนี้ข้อมูลจะไม่ซิงค์กลับมานะครับ เบื้องต้นเราต้องบันทึกในโปรแกรม LTC สปสช.ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปซิงค์ข้อมูลในโปรแกรม 3C ว่าข้อมูลจากสปสช.นะครับ แล้วค่อยมาเขียนโครงการแล้วก็แนบ care plan ส่งให้อปท.นะครับ อปท.เมื่อได้รับโครงการจากหน่วยจัดบริการแล้วก็จะจัดประชุมคณะอนุ LTC อนุมัติโครงการ เมื่อจัดประชุมเสร็จแล้วก็จะนำเข้าโครงการอนุมัติโครงการนะครับ ในโปรแกรมนะครับ เมื่ออนุมัติเสร็จสปสช.ถึงจะเห็นข้อมูลว่าแต่ละกองทุนมีของงบประมาณมากี่บาทดูแลกี่คนนะครับ แล้วสปสช.ก็จะประมวลผลแล้วก็ มีการประสานกลับไปที่กองทุนนะครับถ้ากองทุนไหนที่ไม่มีเงินคงเหลือสปช.ก็จะโอนเต็มตามจำนวนที่ของงบนะครับแต่ถ้ากองทุนไหนที่มีเงินคงเหลือนะครับอย่างเช่นมีเงินคงเหลือ 100,000 บาทนะครับแต่ของงบเข้ามา 200,000 สปช.จะโอนเพิ่มแค่ 100,000 บาทนะครับเพื่อให้ใช้เงินคงเหลือในบัญชีด้วยนะครับโดยที่สปช.โอน 100,000 เงินค้างในบัญชี 100,000 รวมเป็น 200,000 ตามที่อนุมัตินะครับ พอสปช.เขตยืนยันเรียบร้อยแล้วสปช.ส่วนกลางก็จะดึงข้อมูลไปประมวลผลการจ่ายทุก15วันนะครับ ใน1เดือนก็จะจ่ายเป็น2รอบนะครับเมื่อโอนเสร็จแล้วนะครับทางอปท.ก็จะต้องจัดทำข้อตกลงแล้วก็ออกฎีกาเบิกจ่ายให้กับหน่วยจัดบริการนะครับ เมื่อหน่วยจัดบริการได้รับงบแล้วก็ไปดูแล ตาม care plan นะครับดูแลครบ12เดือนนะครับ แต่สามารถบันทึก ADL ขอรับงบใหม่ได้ตั้งแต่ดูแลครบ10เดือนนะครับไม่ต้องรอให้ครบ12เดือนก็ได้นะครับเมื่อดูแลครบ10เดือนเนี่ยในโปรแกรมจะมีคำว่าแก้ไขอันนั้นคือสามารถที่จะประเมิน ADL ได้พร้อมเสนอโครงการแล้วก็แนบ care plan ในรอบถัดไปได้เลยนะครับงบจะได้มาก่อนที่จะสิ้นสุดโครงการ12เดือนนะครับเพราะบางที่เนี่ยของงบเข้ามาเมื่อสิ้นสุดโครงการ12เดือนแล้วเนี่ยเพิ่งเสนอโครงการกว่าจะจัดประชุมอนุมัติโครงการกว่างบจะมานะครับทำให้การดูแลไม่ต่อเนื่องอาจจะเว้นช่วงปลายเดือนละหรือ2เดือนนะครับก็เลยทางโปรแกรมของส่วนกลางก็เลยสามารถที่จะ ให้ขอโครงการได้ตั้งแต่ดูแลครบ10เดือนเลยนะครับ แล้วก็มีบางที่ทางรพสตบางที่ก็ถามว่ามีประเมิน9เดือนไหมตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับมีประเมินรอบเดียวคือการดูแลครบ12เดือนแต่สามารถประเมินได้ตั้งแต่10เดือนครับ อันนี้จะเป็นขั้นตอนและแนวทางการปฏิบัติตามที่อธิบายข้างต้นตามตารางแล้วนะครับตัวนี้ก็ จะเป็นคู่มือตามสไลด์นะครับอันนี้สามารถที่จะนำไป อ่านทวนสอบอีกทีหนึ่งได้นะครับ ส่วนข้อ2เนี่ยจะเป็นหน้าที่ของอปทนะครับโดยจะเน้นข้อ2เนี่ยครับ 2.2 เนี่ยนะครับถ้าอปทบันทึกอนุมัติโครงการระหว่างวันที่1ถึง15นะครับจะได้รับงบประมาณ ปลายเดือนนะครับวันที่30หรือ31ของเดือนนั้นๆนะครับแต่ถ้าอปทบันทึกอนุมัติโครงการระหว่างวันที่16ถึง30หรือ31ของเดือนจะได้รับงบประมาณก็คือกลางเดือนถัดไปนะครับอันนี้ทางหน่วยจัดบริการอาจจะต้องสอบถามไปทางอปทนะครับกรณีที่จัดประชุมอนุมัติแล้วอปทนำเข้าโครงการอนุมัติโครงการหรือยังนะครับถ้ากรณีที่อนุมัติแล้วเนี่ยผมจะเห็นข้อมูลแล้วผมก็จะประสานกลับไปที่อปทนะครับอาจจะสอบถามอปทว่าสปช.ได้แจ้งกลับมาหรือยังแล้วก็จะได้รับงบระหว่างวันที่เท่าไหร่นะครับเพราะจะมีบางกองทุนเนี่ยประชุมตั้งแต่เดือนสิงหานะครับ แล้วก็บันทึกอนุมัติกันยาแต่ไม่ได้กดอนุมัติโครงการนะครับนี้ข้อมูลก็จะไม่มานะครับแล้วก็มาแจ้งผมว่าไม่เห็นได้รับเงินเหมือนกองทุนอื่นเลยนะครับเพราะว่าผมจะแจ้งในรายกลุ่มของ LTC ก็จะไม่มีชื่อของกองทุนตัวเองได้รับงบพอตรวจสอบแล้วยังไม่ได้กดยืนยันอนุมัติมานะครับอันนี้ให้ทางหน่วยจัดบริการอาจจะ แจ้งเตือนไปที่อปท.ว่าให้กดยืนยันอนุมัติโครงการแถบสีเหลืองอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ส่วนการใช้งานโปรแกรม LTC นะครับการใช้งานเนี่ยทั้งโรงพยาบาลรพสต.ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุและอปท.ต้องใช้ชื่อผู้ใช้งานไม่ซ้ำกันนะครับต้องคนละคนนะครับเพราะรพสต.บางแห่งเนี่ยจัดบริการผ่านศูนย์นะครับโดยที่รพสต.เป็น CM ให้นะครับโดยที่บางที่เนี่ย เจ้าหน้าที่รพสต.ขอรหัสศูนย์เข้ามานะครับพอขอรหัสศูนย์เนี่ยรหัสที่ท่านเคยทำ e-claim นะครับ หรือตรวจสอบสิทธิ์ท่านจะตรวจสอบไม่ได้นะครับท่านจะถูกดึงมาเป็นรหัสของศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุนะครับเพราะมีบางที่แจ้งมาว่าไม่สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้นะครับอันนี้มันจะดึงกลับมาที่ศูนย์พัฒนา กรณีนี้ต้องให้อปท.เป็นผู้ขอรหัสมานะครับ เพราะว่า กรณีขอรหัส LTC ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องเป็น CM นะครับมันจะไม่เหมือนของโปรแกรม 3C ของกรมอนามัยนะครับที่ระบุว่าต้องเป็น CM ถึงจะเข้าไปจัดทำ care plan ได้นะครับส่วนของโปรแกรม LTC เนี่ยไม่ได้กำหนดว่าจะต้องเป็น CM นะครับถ้าเป็น ถ้าศูนย์พัฒนาก็ให้อปทนะครับเป็นผู้ขอเข้ามาแล้ว นำรหัสนี้ให้กับทางรพสตบันทึกผู้มีภาวะพึ่งพิงเข้าโปรแกรมได้นะครับส่วนการขอรหัสใหม่หรือรหัสเดิมที่ไม่ได้เข้าใช้งานนะครับอันนี้ให้ติดต่อน้อง ยาลดานะครับเป็นเจ้าหน้าที่ที่ออกรหัสให้นะครับตาม QR code นี้นะครับส่วนกรณีขอรหัสศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเนี่ยนะครับของเขตจะไม่สามารถออกรหัสให้ได้นะครับต้องเป็นสปช.ส่วนกลางอันนี้ให้ติดต่อมาที่ผมโดยตรงนะครับไพมณีชัยคำนะครับติดต่อมาผมจะมี ตารางการกรอกข้อมูลให้นะครับแล้วผมก็จะส่งต่อให้ส่วนกลางเป็นผู้ออกรหัสให้แล้วก็จะแจ้งกลับมาที่อปทนั้นๆนะครับส่วนกรณีปรึกษาสอบถามข้อมูลการใช้งานโปรแกรมเขียนโครงการอย่างไรแบบไหนอย่างไรก็ติดต่อมาที่ผมนะครับไพมณีชัยคำหรือ ID Line นะครับไพมณี .c หรือเบอร์โทร 0614202776 นะครับ แล้วก็การแบ่งประเภทผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงตามเกณฑ์ ADL กลุ่ม TAI นะครับอันนี้เรายังยึดของกรมอนามัยนะครับโดยที่ ADL ไม่เกิน 11 เนี่ยก็จะแบ่งเป็นกลุ่ม ติดบ้านและติดเตียงนะครับ ADL 5 ถึง 11เนี่ยนะครับก็จะเป็นผู้ป่วยติดบ้าน ก็จะแบ่งเป็นกลุ่ม 1 และกลุ่ม 2 นะครับ โดยแต่ละกลุ่มก็จะมี TAI ต่างกันไปนะครับ อย่างเช่นกลุ่ม 1 TAI B3 นะครับ กลุ่ม 2 ก็จะมี C2 C3 C4 นะครับ ถ้า ADL 0 ถึง 4 ก็จะเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับ กลุ่ม 3 ก็จะเป็น TAI I3 ครับ กลุ่ม 4 ก็จะเป็น TAI I1 I2 นะครับ ก็จะมีบางที่อปทเนี่ยก็จะมีบางที่สอบถามเข้ามานะครับว่า ใส่กลุ่ม 1 แล้วนะครับ แต่ว่า TAI หมอเขียนมาให้เป็น C2 หนูไม่มี C2 ให้เลือกนะครับ อันนี้ต้องสอบถามไปกับที่ CM นะครับ CM ประเมิน ถูกต้องหรือไม่นะครับว่าเลือกกลุ่มผิดหรือเลือก TAI ผิดนะครับ อันนี้ต้องทวนสอบไปที่ CM เป็นผู้ประเมินนะครับ เนื่องจากว่าโปรแกรม LTC ตอนที่อปทนำเข้าโครงการเนี่ย ของส่วนกลางเขาก็จะกำหนดตามกรมอนามัย ถ้าอปทนำเข้าเนี่ยก็จะให้ใส่กลุ่มใหม่ TAI ใหม่ตาม Care Plan ถ้าใส่ไม่ได้ก็ต้องสอบถามไปที่ CM ตามรายละเอียดนี้เลยนะครับ ส่วนเรื่องสิทธิประโยชน์นะครับ ก็จะมี ประเภทและกิจกรรมบริการนะครับ ก็จะมี 1 2 3 4 5อันนี้ผมยกตัวอย่าง ประเภทที่ 4 นะครับ เรื่องการจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ จะจัดหาอุปกรณ์ได้อย่างไรซื้ออะไรได้บ้างนะครับ อันนี้ก็จะมี กำหนดว่ากลุ่ม 1 กลุ่ม 2 กลุ่ม 3 กลุ่ม 4 นะครับ ก็คือสามารถจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์ตามความจำเป็นตามสภาพผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงนะครับ แต่ถ้าเป็นกลุ่ม 3 กลุ่ม 4 เป็นผู้ป่วยติดเตียงก็จะมี ยกตัวอย่างว่าซื้ออะไรได้บ้างนะครับ อย่างเช่นที่นอนลมนะครับ ชุดออกซิเจน เตียงปรับระดับนะครับ ชุดดูดเสมหะของเหลวเป็นต้นนะครับ ก็จะมีบางที่สอบถามมาว่านอกเหนือจากนี้ซื้อได้ไหมนะครับ นอกเหนือจากนี้ขึ้นอยู่ที่ CM เป็นผู้ประเมินนะครับ ว่าผู้มีภาวะพึ่งพิงรายนั้นๆ มีความจำเป็นต้องใช้อะไรในการดูแล ถ้าไม่ใช้ก็ไม่สามารถไปดูแลได้ ก็เสนอคณะอนุ LTC พิจารณาอนุมัติโครงการได้นะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นแค่ยกตัวอย่างนะครับ ว่าจะซื้ออะไรไปว่าได้บ้างนะครับ ถ้านอกเหนือจากนี้ให้เสนอถึงความจำเป็นว่าทำไมเราถึงต้องจัดซื้ออุปกรณ์นั้นๆนะครับ การขอรับงบสนับสนุนผ้าอ้อม และก็แผ่นรองซับการขับถ่ายและแผ่นเสริมซึมซับนะครับ ตอนนี้ยังกำหนดราคาผ้าอ้อมอยู่ที่ไม่เกิน9.50 บาทต่อชิ้นนะครับ ราคาแผ่นรองซับขับถ่าย 6 บาทต่อชิ้น แล้วก็แผ่นเสริมซึมซับ4 บาท 70 สตางค์ต่อชิ้นนะครับ โดยที่กลุ่มกนะครับ บุคคลที่มีภาวะพึ่งพิงที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับผ้าอ้อมเลยนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มที่มี ADL 0 ถึง 6 นะครับ ก็สามารถจัดซื้อได้ทั้งกองทุน LTC กองทุนผ้ากองทุนตำบล และก็กองทุนฟื้นฟูนะครับ ส่วนกลุ่มขอนะครับ ก็จะเป็นบุคคลที่มีปัญหาการกั้นปัสสาวะหรือกั้นอุจจาระไม่ได้ กลุ่มขอเนี่ยก็จะแบ่งเป็นนะครับ ถ้าเป็น ADL 7 ถึง 11 นะครับ อันนี้ ทาง CM จะต้องประเมินว่าเป็นกลุ่มที่มีปัญหาเรื่องการกั้นปัสสาวะหรือกั้นอุจจาระไม่ได้นะครับ ADL ถึง 11 นะครับ สามารถจัดซื้อได้ทั้ง 3 กองทุนนะครับ ทั้ง LTC กองทุนตำบลและฟื้นฟูนะครับ แต่ถ้าเป็น ADL มากกว่า 11 ที่นอกเหนือจากในกองทุน LTC นะครับ แต่มีปัญหาการกั้นปัสสาวะไม่ได้เนี่ย ก็สามารถจัดซื้อได้ที่กองทุนตำบล แล้วก็กองทุนฟื้นฟูจังหวัดนะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีที่ซื้อคละกันนะครับ อย่างเช่นซื้อผ้าอ้อมผู้ใหญ่ด้วย แล้วก็ซื้อแผ่นเสริมซึมซับด้วย อันนี้ราคารวมกันแล้วต้องไม่เกิน 30 บาทต่อคนต่อวันนะครับ ก็จะมีทั้งสอบถามทางโทรศัพท์ แล้วก็มีเห็นสอบถามทางแชทด้วยนะครับ กรณีแจ้งมาว่าราคาผ้าอ้อมผู้ใหญ่ 9 บาท 50 หาซื้อยากนะครับ คิวต่อคิวนานนะครับ แล้วก็คุณภาพไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้ก็ได้แจ้งไปที่ส่วนกลางนะครับ รับทราบข้อมูลว่าราคานี้ทางพื้นที่ได้แจ้งกลับมาว่ามีปัญหาการจัดซื้อจัดส่งนะครับ อันนี้ได้ทางส่วนกลางก็ได้รับแจ้งทุกเขตนะครับ ไม่ใช่เฉพาะของเขต3นะครับ ส่วนคุณภาพเนี่ยทางส่วนกลางก็แจ้งว่าได้ตามคุณภาพนะครับ แต่อาจจะไม่ถูกใจทาง CM ว่ามันไม่เหมือนที่เคยซื้อราคา 15 บาท 20 บาทที่คุณภาพดีกว่านะครับ อันนี้ส่วนกลางก็รับเรื่องไปแล้วนะครับ ที่สอบถามมาว่าสปช.มีแนวทางอย่างไรนะครับ อันนี้เราก็รอทางส่วนกลางเป็นผู้แจ้งกลับมานะครับ ตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งกลับมา เราก็ต้องยึดราคานี้อยู่นะครับ ส่วน QR code นะครับ ทางขวามือนี่เป็นQR code รายชื่อบริษัทนะครับที่สามารถขายได้ในราคานี้นะครับ ส่วนโปรแกรมนี้นะครับ ตั้งแต่ปีก่อนปีงบ 65 นะครับ ltc.nhso ของ LTC ตัวนี้นะครับ ไม่ใช้แล้วนะครับ ตอนนี้ยังมีรพสตบางแห่งยังใช้โปรแกรมนี้อยู่นะครับ อันนี้ไม่ใช้แล้วนะครับ เพราะว่า แต่ว่ายังใช้รหัสเดิมได้อยู่นะครับ เพราะว่าใช้รหัสเดิม ที่เคยเข้าโปรแกรมใหม่นะครับ แต่เนื่องด้วยทางส่วนกลางเนี่ยยังไม่ได้เอาข้อมูลออก เนื่องจากว่าต้องดูข้อมูลเปรียบเทียบของปี งบ 65 ย้อนลงไปอยู่ ก็เลยยังไม่ได้ลบข้อมูล แล้วก็รพสตยังเข้าได้อยู่ แต่ว่าตัวนี้จะแจ้งว่าตัวนี้ไม่ใช้แล้วนะครับ โดยผู้ใช้โปรแกรมนะครับ ทั้งหน่วยจัดบริการและอปทจะใช้ฐานข้อมูลเดียวกันนะครับ หน่วยจัดบริการบันทึกผู้มีภาวะพึ่งพิง กี่คนชื่ออะไรบ้างอปทต้องเห็นเหมือนกันนะครับ การเข้าใช้งานสำหรับหน่วยจัดบริการนะครับ พูดถึงบทบาทของหน่วยจัดบริการก็คือ ต้องเสนอรายชื่อผู้มีภาวะพึ่งพิงเข้าโปรแกรมประเมิน ADL เมื่อดูแลครบ 12 เดือนนะครับแล้วก็ขอรับงบประมาณต่อเนื่องแล้วก็รายงานผลเพื่อปิดโครงการนะครับ โปรแกรมทุกวันนี้ที่เราใช้นะครับเป็นโปรแกรม LTC New นะครับมีคำว่า New นะครับเนื่องจากว่าของโปรแกรมเก่าไม่มีคำว่า New นะครับ โปรแกรมนี้จะเป็นโปรแกรมใหม่เริ่มใช้ตั้งแต่ปีงบ66เป็นต้นมานะครับทั้งอปท.และแล้วก็หน่วยจัดบริการใช้โปรแกรมนี้นะครับ เมื่อเข้าลิงก์นี้นะครับมันก็จะขึ้นข้อมูลนะครับในกรอบสีแดงที่ผมทำกรอบไว้ให้ก็จะมีคู่มือนะครับคู่มือการใช้งานสำหรับหน่วยบริการนะครับสามารถดาวน์โหลดออกมาได้ว่าขั้นตอนการดำเนินงานทำแบบไหนนะครับคีย์ผู้มีภาวะพึ่งพิงเข้าโปรแกรมอย่างไรประเมิน ADL 12 เดือนอย่างไรนะครับอันดับที่2ก็จะเป็นคู่มือของอปท.เขาก็จะมีคู่มือขั้นตอนการนำเข้าโครงการอนุมัติโครงการออกฎีกาโอนเงินอย่างไรก็จะมีขั้นตอนให้นะครับ เมื่อเข้าโปรแกรมตรงแถบสีชมพูนะครับก็จะขึ้นหน้าจอนะครับกรอกข้อมูลกรอกรหัสผ่านนะครับ ครับเมื่อเข้ารหัสผ่านนะครับ ของหน่วยจัดบริการจะมี2เมนูนะครับก็คือรายชื่อผู้มีภาวะพึ่งพิงณปัจจุบันกับ บันทึกคะแนน ADL เมื่อดูแลครบ 12 เดือนนะครับ บางพื้นที่ก็ทำไปแล้วนะครับแต่ก็จะมีบางพื้นที่ที่เป็น CM ใหม่ที่ยังไม่เคยเห็นโปรแกรมนะครับอันนี้ก็จะทวนให้ไปคร่าวๆนะครับแล้วก็รายละเอียดอาจจะดูที่ เอกสารอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับเมื่อเข้ารายชื่อผู้มีภาวะพึ่งพิงณปัจจุบันนะครับก็สามารถกดดูรายชื่อนะครับตรวจสอบรายชื่อว่ามีรายชื่ออยู่หรือไม่ถ้าไม่มีรายชื่อนะครับให้เราไปเพิ่มตรง เพิ่มรายชื่อนะครับพอเพิ่มรายชื่อตรงแถบสีชมพูนะแถบสีฟ้านี้นะครับตรงนี้นะครับก็ให้ใส่เลขบัตรประชาชนนะครับแล้วก็ใส่ข้อมูลใหม่นะครับ ใส่เลขบัตรประชาชนกดค้นหานะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลนะครับว่าบ้านเลขที่อะไรอำเภออะไรนะครับแล้วก็เลือกกองทุนให้ถูกนะครับรพสต.อยู่ในพื้นที่อบต.ไหนเทศบาลไหนเลือกให้ถูกนะครับแล้วก็ใส่ ADL กลุ่ม TAI ตาม Care Plan ของรายบุคคลนะครับแล้วก็กดบันทึกข้อมูลตรงแถบสีฟ้าด้านล่างนะครับ แล้วก็กดยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็จะมีกองทุนที่เลือกกองทุนผิดตามที่แจ้งนะครับเราบันทึกผู้มีภาวะพึ่งพิงเข้าโปรแกรมนะครับแต่ไม่ได้ดูว่าเราเลือกกองทุนถูกหรือไม่นะครับบางที่อยู่ที่อบต.นะครับแต่ว่าไปเลือกกองทุนเป็นของเทศบาล ทางอบต.จะบันทึกนำเข้าโครงการอนุมัติโครงการบอกว่าไม่มีชื่อ นี้ตามที่หมอส่ง care plan มาให้นะครับ พอไปตรวจสอบอีกทีนะครับ ก็จะมี2ประเด็นนะครับ คือรพสตเข้าโปรแกรมเก่ากับเลือกกองทุนผิดนะครับ กรณีที่เลือกกองทุนผิดนะครับ ให้ไปเข้าเหมือนกับบันทึกรายใหม่นะครับ โดยเพิ่มรายชื่อผู้มีภาวะพึ่งพิงนะครับ แล้วก็ใส่เลขบัตรประชาชนคนเดิมนะครับ แล้วก็กดค้นหาครับ พอกดค้นหากรณีที่เคยบันทึกแล้วนะครับ มันจะมีรายละเอียดนะครับ ว่าชื่อนามสกุลอยู่กองทุนไหนนะครับ ADL อะไรนะครับ แต่พอไปดูแล้วไม่ใช่ กองทุนที่เราเลือกนะครับ อย่างเช่นเราอยู่อบตไปเลือกเทศบาล ข้อมูลก็จะขึ้นว่าอยู่เทศบาล แต่ตัวนี้เราจะดึงกลับมาที่อบตแล้วก็กดย้ายทะเบียนตรงแถบสีชมพูนะครับ พอกดย้ายทะเบียนเสร็จก็จะให้ใส่ข้อมูลใหม่นะครับ ที่อยู่ ADL กลุ่ม TI แล้วก็เลือกกองทุนใหม่ให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็กรณีบางที่แจ้งว่า ต้องการที่จะใส่ข้อมูล ADL ใหม่ก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ กดย้ายทะเบียนแล้วก็ ใส่ข้อมูลใหม่ทั้งหมด แล้วก็ใส่ ADL ใส่กลุ่มใส่ TAI ใหม่ได้เช่นกัน แต่บางที่บอกว่าไปทำที่ Care Plan ของโปรแกรม 3C แล้วนะครับ ตอนที่นำเข้าโครงการเดี๋ยวอปทแก้ไขให้อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็กดยืนยันอีกครั้งนะครับ ก็เป็น อันเสร็จสิ้นในการ บันทึกผู้มีภาวะพึ่งพิงเข้าโปรแกรม ก็ตรวจสอบรายชื่อว่ามีรายชื่อผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงครบถ้วน แล้วก็เลือกกองทุนได้ถูกต้องหรือไม่นะครับ เมื่อถูกต้องแล้วก็แจ้งทางอปทว่าได้ดึงข้อมูลกลับมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับอปทถึงจะเห็นข้อมูลนะครับ ส่วนขั้นตอนหลังจากผู้มีภาวะพึ่งพิงที่ ดำเนินงานนะครับ ก็อันนี้จะเป็นขั้นตอนนะครับ ก็คือตรวจสอบรายชื่อจัดทำ care plan แล้วก็เสนอโครงการต่อคณุ LTC นะครับ ส่วนการจัดบริการครบ 12 เดือนนะครับ ก็ประเมิน ADL ได้ตั้งแต่ดูแลครบ 10 เดือนนะครับ ก็จะเข้าตรงเมนูบันทึกคะแนน ADL เมื่อดูแลครบ 12 เดือนนะครับ ก็จะ มีข้อมูลให้ดูนะครับ โดยที่ช่องด้านหลังสุดนะครับ มีคำว่าจัดบริการ จัดบริการจะมีบอกตั้งแต่ว่าจัดบริการได้0เดือน 1 เดือน 2 เดือนจะมีบอกเลยครับ จนถึง 12 เดือนนะครับ แต่ถ้ากรณีที่ จัดบริการได้ 10 เดือนแล้วนะครับ ตรงเลข3เนี่ยครับ ก็จะมีคำว่าแก้ไข ก็สามารถที่จะประเมิน ADL ได้ แต่บางที่บอกว่าจะประเมิน 9 เดือน ตรงนี้จะไม่มีนะครับ เพราะว่าตอนนี้ 9 เดือนไม่มีแล้วนะครับ ถ้า 9 เดือนตรงแถบสีเขียวตรงเลข3เนี่ยจะไม่มีให้แก้ไขนะครับ ก็จะยังไม่ขึ้น จะขึ้นแถบสีเขียวนี้ก็ต่อเมื่อดูแลครบ 10 เดือนแล้วนะครับ แล้วก็กดแก้ไขนะครับ แล้วก็ แล้วก็ใส่ ADL ใส่ TAI แล้วก็กดแก้ไขยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นกรณีดูแลรอบถัดไปนะครับ ก็เสนอโครงการเหมือนเริ่มต้นใหม่เลยนะครับ ก็คือบันทึกผู้มีภาวะพึ่งพิง ดูรายเก่าที่ต้องดูแล แล้วก็บันทึกรายใหม่เข้าไป แล้วก็จัดทำ care plan แล้วก็ไป sync ทำ care plan นะครับ แล้วก็เสนอโครงการในรอบถัดไปนะครับ แต่ถ้ากรณีที่มีผู้เสียชีวิต เราดูแลครบ 12 เดือนแล้ว มีผู้เสียชีวิตในโปรแกรมจะมีคำว่าลบสามารถลบออกได้เลยนะครับ หรือ ADL มากกว่า 11 นะครับ ก็คือ 12 ขึ้นไปนะครับ ที่เราประเมิน ADL ว่าอาการดีขึ้นและอยู่ในกลุ่มผู้ป่วยติดสังคม ADL 12 ขึ้นไป ก็สามารถที่จะลบออกได้เลยนะครับ เราก็จะบันทึกเฉพาะผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงไม่เกิน 11 เพื่อเสนอขอรับงบในรอบถัดไปได้เลยครับ ส่วนการสื่อสารนะครับ การสื่อสารก็จะผ่านไลน์กลุ่มของสปชเขต 3นะครับ ตอนนี้ก็จะมี 1,300 กว่าคนนะครับ ก็เป็นการสื่อสารผ่านไลน์กลุ่มทั้งสอบถามข้อมูลนะครับ แล้วก็มีการแจ้งการโอนเงินของแต่ละกองทุนตามรอบนะครับ แต่ถ้าต้องการสอบถามข้อมูลในไลน์กลุ่มก็ได้นะครับ ก็จะมีพี่เลี้ยงจังหวัดช่วยตอบคำถามนะครับ หรือผมเข้าไปตอบคำถามให้นะครับ แต่ถ้ากรณีที่ผมไม่ว่างก็จะมีพี่เลี้ยงหรือ หน่วยจัดบริการหรืออปทที่ดำเนินงานแล้วก็ทำงานได้ดี แล้วก็จะมาตอบข้อมูลให้นะครับ หรือไม่ต้องการสอบถามในไลน์กลุ่มก็สอบถามมาที่ไลน์ส่วนตัว หรือโทรมาสอบถาม โดยตรงที่ผมได้นะครับผมก็จบบรรยายเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ